ครับกับก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม วันนี้นะครับมีท่านผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับนะฮะได้เดินทางมาเพื่อที่จะ อ่าบริจาคนะครับในส่วนของ อาการสมทบ ซื้อชุด อ่าหีบศพนะครับให้กับครอบครัวผู้ยากจนขัดสนนะครับในเขตตำบลชัยบุรีนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนะฮะอ่า อ่ามาสัมภาษณ์ท่านนะครับ และท่านก็เมตตาที่จะให้สัมภาษณ์นะครับนะครับครับขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับไม่ทราบว่าขออา
ครับสวัสดีครับ
ทราบชื่อนิดนึงครับท่าน
ผมชื่ออำนวย อุปนิครับ
ครับนะครับ เป็นข้าราชการตำรวจเก่าใช่ไหมฮะ
ครับผมเป็นข้าราชการบำนาญครับ
ครับผมไม่ทราบว่าตอนนี้อยู่บ้านไหนครับผม
อยู่ชัยบุรีหมู่หนึ่งครับ
ชัยบุรีหมู่ที่หนึ่งเนาะแม่นะครับนะแอดมินคุ้นๆหน้านะครับ แต่ว่านึกชื่อไม่ออกนะเห็นเห็นอ่าท่านได้มาบริจาคแล้วก็นึกออกนะครับ ว่าปีที่ผ่านมาก็ได้มารอบหนึ่งใช่ไหมท่านเนาะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ปีนี้ครบรอบวันเกิดวันที่เท่าไหร่ครับผม
วันที่สิบสี่กันยา
วันที่สิบสี่กันยา
ครับผม
ก็วันนี้ใช่ไหมฮะโอ้นะครับ
ครับวันนี้
ไม่ทราบว่าอายุครบกี่ปีแล้วครับผม
แปดสิบเอ็ดปีเต็มครับ
แปดสิบเอ็ดแล้วนะครับอ่าก็หวังว่าการทำบุญครั้งนี้นะครับนะจะต่อยอดให้กับ อ่าคุณตานะครับนะได้มีความสุขแล้วก็อายุยืนนานนะครับ อ่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกนะครับ นั่นก็คือพี่น้อง เอฟ ซี ของเราก็อยากจะทราบนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณตานะครับถึงได้เลือกทำบุญแบบนี้ครับผม
คือการทำบุญแบบนี้มัน คือเคยทำมาตลอดตั้งแต่ตอนเป็นรับราชการอยู่กรุงเทพครับ
อืมครับผม
ก็เคยไปบริจาคที่ อ่าวัดหัวลำโพง
วัดหัวลำโพงนะครับ
ครับผมบริจาคมาตลอด
ครับผม
และมาพอมาเกษียณแล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแฟน
ครับผม ครับ
ก็เลย
ก็เลยต้องทำมาตลอดเลย
เห็น เห็นมีโครงการนี้มาก็เลย อยากมาทำบ้าง
อืมครับทำทำแล้วมีความรู้สึกยังไงครับผม
อ่ามีความรู้สึกว่ามีความสุขดีครับ
มีความสุขเนาะ
นะ
ครับผม
คือเราได้ช่วยเหลือผู้ที่ไม่มี ผู้ยากไร้ไม่มีเงินมีทองพอที่จะทำ
ครับ
ศพ
ครับ ก็ได้เอาส่วนนี้ไปเติมเต็มเนาะ
ก็เอาส่วนนี้ไปเติมเต็มครับ
อืมครับครับ ครับแล้วก็ในส่วนของการเชิญชวนในเรื่องของการทำบุญทำทานนะครับ
ครับ
นะก็อยากจะฝากไปยังพี่น้องที่อาจจะเห็นคลิปนี้แล้วนะครับ อาจอยากจะทำแบบอ่าคุณตานะครับนะอยากจะเชิญชวนพี่น้องอ่าทำบุญยังไงครับผม
ก็เชิญมาร่วมทำบุญบริจาค โลงศพเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ครับ ทำมันจะได้บุญกุศลที่ อย่างแรงเลยครับ
ครับผม มีความสุขทั้งผู้ให้และก็ผู้รับ
มีความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับครับ
ครับเพราะว่าเขาเดือดร้อนจริงๆเนาะท่านเนาะ
ครับผม
นะครับแล้วก็ทางอบตเราก็ทำให้เห็นนะครับ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ทำให้ผู้ที่รับบริจาคเนี่ยนะครับนะได้บุญได้กุศลไปด้วยในเคสสงเคราะห์ที่เราทำนะครับนะครับวันนี้ไม่ทราบว่ามาบริจาคเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
ครับ สองพัน บาทครับ
สองพัน บาทเนาะโอ้นะครับนะทางเราก็ได้รับเอาไว้แล้วล่วงหน้าแล้วนะครับ
ครับผม
นะฮะต้องกราบขอบพระคุณนะครับนะท่านเป็นอย่างสูงมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ขอเนาะขออ่า อนุโมทนาในบุญนะครับแล้วก็ขอให้คุณตานะครับนะฮะมีอายุยืนนานนะครับนะฮะนะอยู่เป็นร่มโพล่มไทรแบบนี้นะครับแล้วก็ ได้มาบริจาค ปัจจัยร่วมกับเราหลายๆปีนะครับนะ ทางเราจะได้ส่งต่อบุญให้กับท่านปิดอานิสงส์ให้กับคุณตานะครับในในวัย ที่ที่เราจะต้องสะสมบุญแล้วต่อไปเนาะครับเนาะ
ผม
นะครับนะต้องขอขอบคุณ คุณตาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับแล้วก็ขออนุญาต
ผมครับ
เผยแพร่คลิปนี้นะครับให้กับพี่น้องรับทราบนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม